สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ พระบูชาสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินรญาณวงศ์นะครับ หรืออาจารย์ชื่นนะครับ ขนาดหน้าตัก 9 นิ้วนะครับ ปี 2506 มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เตารีดหลวงปู่ทวดวัดประสาทนะครับ ปี 2506 เนื้อก้านมะลินะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญ100 ปีหลวงปู่มั่นนะครับ ปี 2514 เนื้ออัปปาก้า มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์กลางก่อนปี 2500 เนื้อทองเหลือง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ หน้ากากหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกปี 2497 มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระปิลันวัดระฆังนะครับ พิมพ์ครอบแก้วใหญ่นะครับ ก่อนปี 2500 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับ สมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินนะครับ พิมพ์แซยิดแขนหักศอกก่อนปี 2500 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคฉลองอายุ 90 ปี ปี 2517 เนื้อทองแดงผิวไฟ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกตทะลุซุ้มนิยม A ปี 2509 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2517 เนื้อนวะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไร มีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วยอยากให้ถึง 200,000 ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ